เห็นโบสถ์สวยๆที่อยู่ตรงหน้าไหมคะ และนี่คือโบสถ์ทองคำนะคะ ที่วัดท่าไม้จังหวัดสมุทรสาครค่ะ เดี๋ยวย้งจะพาทุกคนไปเที่ยวกันนะคะ
คือสมุทรสาครค่ะ ซึ่งมีวัดสวยก็คือวัดท่าไม้นะคะ ไปต่อค่ะ วันนี้ สาวสวยของเรากำลังจะพาเราไปเที่ยวต่อ ไปกันที่วัดท่าไม้ วันนี้นางอึดมากค่ะ ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ขับรถมาตั้งแต่เมื่อวาน
นางพร้อมเที่ยวค่ะ
นางพร้อมเที่ยว เราก็เลยพร้อมบวก
ทริปนี้ก็เป็นทริปที่เดินทางเที่ยวกับเพื่อนๆค่ะ
เจอกันที่วัดท่าไม้
ค่ะและทริปนี้นะคะก็เป็นทริปต่อเนื่องจากที่ย้งไปเที่ยวที่จังหวัดสมุทรสงครามมานะคะ ก็เลยย้อนมาต่อเที่ยวกันที่จังหวัดสมุทรสาครเนี่ยค่ะ เพื่อมีความตั้งใจว่าเออจะไปแวะที่วัดท่าไม้นะคะ ซึ่งย้งอ่ะก็ได้ศึกษาข้อมูลมาคร่าวๆนะคะ เพื่อที่จะไปชมความงดงามของโบสถ์ทองคำนะคะ ที่อยู่ที่วัดท่าไม้ค่ะ เราก็เลยชวนกันกับเพื่อนๆนะคะ ลองตั้ง จี พี เอส แล้วก็เดินทางตามเส้นทางของ จี พี เอส มาที่นี่ละค่ะ และเส้นทางที่จะไปที่วัดท่าไม้อะย้งบอกได้เลยว่าสองข้างทางเนี่ยสวยแล้วก็เป็นธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่กระทุ่มแบน ข้างหน้าไหมอะที่เขาไถอะดำปีเลย
และทริปนี้เป็นทริปที่เมามากับเพื่อนๆก็เป็นเรื่องปกติค่ะ
สวยมาก น่าจะมีการเผาก่อน
ก็จะต้องเมาท์มอยกันมาตลอดเส้นทางเลยนะคะ
เจอป้ายจนได้
สองข้างทางเป็นธรรมชาติสวนมะพร้าวอ่ะสวยมากๆค่ะ
ชอบบรรยากาศแบบนี้อะดูดิ
แล้วมาอีกสักพักก็ใกล้ถึงแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เราเห็นป้ายวัดท่าไม้ที่ศาลาข้างทางแล้วนะคะ และนี่ถึงแล้วค่ะทุกคน และนี่ก็คือทางเข้านะคะ น่าจะอยู่ด้านข้างของวัดนะคะ เดี๋ยวเราตามกันเข้ามาเลยนะคะ เพราะว่าด้านข้างตรงนี้เขาก็จะมีคอกสัตว์อยู่ด้วยค่ะ
และนี่ก็คือคอกวัวหน้าวัดท่าไม้นะคะ อยู่ตรงบริเวณที่เรามาจอดรถอะค่ะ
และตอนนี้น้องๆก็กำลังเพลิดเพลินกับการกินอาหารกันใหญ่เลยค่ะ เพราะว่ามีประชาชนนะคะที่เข้ามาทำบุญเนี่ยก็จะแวะมาซื้ออาหารให้น้องกินนะคะ
อันนี้คือวัวกระทิงนะคะ
ซึ่งกำลังอร่อยกันมากๆเลยค่ะ เมื่อให้อาหารน้องแล้วนะคะ เราก็ตามกันเข้ามานะคะ เพื่อที่จะเข้ามากราบพระก่อนที่เราจะเข้าไปในอุโบสถนะคะ แต่มาถึงก็ตีกลองกันก่อนเลยค่ะ เพื่อเป็นการเปิดให้กับเทวดาได้รับรู้นะคะ ว่าเรามาถึงแล้ว แล้วก็ขอเปลี่ยนเติมน้ำมันตะเกียงกันก่อนค่ะ เติมน้ำมันตะเกียงนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มแสงสว่างให้กับชีวิตด้วยค่ะ เวลาที่เราจะเดินทางไปทางทิศทางไหนนะคะ ก็จะได้มีแสงสว่างนำทางนะคะ ย้งก็เปลี่ยนดอกไม้ธูปเทียนนะคะ เดี๋ยวเราบูชาพระกันตรงนี้ก่อนนะคะ
มันคือความหวัง ยงก็อยู่ที่วัดท่าไม้ เดี๋ยวก็เราจะมาบูชาพระก่อนนะคะ
นี่คือองค์พระสัมมาสัมพุทธปรินิพพานค่ะ ซึ่งเป็นองค์ที่จำลองให้เราได้ปิดทองกันนะคะ
สวยมากๆเลยค่ะ และเดี๋ยวยงจะพาทุกคนเข้าไปชมด้านในนะคะ สวยแล้วก็งดงามขนาดไหนตามยงมาเลยค่ะ
และนี่ก็คือโบสถ์ทองคำของวัดท่าไม้นะคะ ถือว่าวัดนี้เป็นวัดยอดนิยมในเทศกาลตรุษจีนเลยนะคะ ประชาชนก็จะมาขอพรแก้ปีชงรับโชค เป็นที่คุ้นเคยในหมู่ชาวไทยเชื้อสายจีนค่ะ จะชาวจีนจากต่างประเทศหรือว่าชาวจีนที่อยู่ในเมืองไทยนะคะ
ก็คือโบสถ์พระนิพพานอันเป็นที่ประดิษฐานสมเด็จพระพุทธบัญชร
และยงนะคะก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าไปชมด้านในนะคะ ว่ามีความสวยแล้วก็งดงามยังไงนะคะ ตามกันเข้ามาเลยค่ะ และพอได้ก้าวเข้ามาด้านในนะคะ ยงจะบอกว่าด้านในตระการตามากๆเลยค่ะทุกคน เพราะที่นี่คือโบสถ์ติดทองคำแท้ทั้งหมดเลยนะคะ และพระประธานองค์ใหญ่นะคะ ก็คือสมเด็จสัมมาสัมพุทธบัญชรปางมารวิชัยค่ะ องค์ถัดมาคือพระธรรมทรงจักรดอกบัวองค์จริงเนี่ย สิบห้า นิ้วอยู่ด้านในอายุกว่าพันปีสมัยทวารวดีเลยนะคะ องค์ที่นอนอยู่ก็คือพระพุทธรูปปางปรินิพพานค่ะ สวยงามและศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ พระมหาปรินิพพานเนี่ยเป็นหินชิ้นเดียว เก้าสิบแปด ตันเลยค่ะ สวยแล้วงดงามมากๆและโบสถ์เนี้ยใช้เวลาในการสร้าง สาม ปีครึ่งค่ะ เป็นโบสถ์ติดทองคำแท้ทั้งหมดเลยนะคะ ความสวยงามที่ยงกำลังถ่ายให้ทุกคนเห็นนี่นะคะ ที่นี่คือศิลปะลาว ล้านช้าง เชียงใหม่ และประยุกต์ด้วยรัตนโกสินทร์ อยุธยา สวยแล้วก็งดงามมากๆเลยอ่ะ และวัดท่าไม้เนี่ยตั้งอยู่ที่บ้านกงสีลง ตำบลท่าไม้ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร จริงๆแล้วประชาชนเนี่ยนิยมเดินทางมาเคารพราหู กวนอิม พระพิฆเนศ พระอินทร์ พระพรหม เจ้าแม่กวนอิมนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าวันนี้ยงได้ข้อมูลของโบสถ์ทองคำมายงก็เลยจะขอถ่ายทอดเกี่ยวกับโบสถ์ทองคำให้ทุกคนได้เข้ามาชมกันก่อนนะคะ ก็จะพาทุกคนไปชมใต้โบสถ์ค่ะ
และใต้ฐานพระอุโบสถเนี่ยก็ยังมีพระพุทธรูปให้เราได้มากราบไหว้ เข้ามาก็จะเจอกับ พระศิวลี
พวงมาลัยที่นี่สวยสดใสมากเลยค่ะ เรามาสวดคำอธิษฐานใต้โบสถ์กันค่ะ
คำอธิษฐานลอดใต้โบสถ์ ขอให้รอดปลอดภัยเคราะห์วัน ขอให้รอดปลอดภัยเคราะห์เดือน ขอให้รอดปลอดภัยเคราะห์ปี ขอให้รอดปลอดภัยเคราะห์นอกกายหรือนอกสถานที่ที่เดินทางไป เคราะห์นอกให้ออกไป ขอให้รอดปลอดภัยเคราะห์ในจากโจรปล้นจี้ฆ่าหรือลักเล็กขโมยน้อย เคราะห์ในให้บรรลัยสิ้นสูญ ขอให้รอดสัพพเคราะห์สัพพโศกสัพพภัย ให้หมดไปสูญสิ้น รอดพ้นแคล้วคลาดจากเคราะห์ทั้งเจ็ดวัน รอดจาก พระราหูหรือพวกยักษ์มารเสนียดจันไร พวกอิจฉาตาร้อน พระเกศเทวดารักษา หมายถึงบิดามารดา สาธุ
มาจากพระอุโบสถนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศด้านหน้าพระอุโบสถค่ะ
ผู้เกิดปีนักษัตริย์ปีไก่ และนี่ครับ ไก่ครับตะมุตะมิมากเลย ที่นี่จะมีครบทุกนักษัตริย์เลยนะ แต่ออกเป็นแบบแนวการ์ตูนน่ารักมาก เจ้าไก่ของฉัน
ถือได้ว่าบรรยากาศวัดท่าไม้เนี่ยสวยแล้วก็งดงามไปด้วยนะคะ และจะขอพาทุกคนเดินเล่นในบริเวณวัดค่ะ
โชควาสนาสูงสุดฟึบ สู้ฟึบ นักเสี่ยงโชคคือฟึบ ของผู้แข็งแกร่งฟึบ นี่คือเหมือนไหมคะ ลายเส้นของผู้แข็งแกร่ง เป๊ะ เอ็นดูค่ะ คือเดินมาแบบว่า นึกว่าส้มคือเต็มต้นค่ะ แต่อันนี้ค่ะ อันนี้คือส้มปลอมๆนะคะ แต่น่ารักมากๆเลย
ถือว่าบรรยากาศภายในบริเวณวัดเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ
เขาบอกว่าที่เนี่ยมีไส้กรอกที่แจกฟรีด้วยวันนี้ และยงจะพาไปดูนะ ว่าอร่อยและน่ากินยังไง ใช่ค่ะ เสร็จแล้วทุกคน
นี้นะคะก็มีประชาชนใจดีนะคะนำไส้กรอกนะคะมาเปิดโรงทานเลี้ยงด้วยค่ะ
อ่าเราได้มาแล้ว
โอ้แล้วเขาให้เยอะแบบน่ากินมากๆค่ะ
สิ่งที่ยงได้มา
ยงก็ขอไปง่ำก่อนเลยนะคะ ก่อนจะเดินเที่ยวเล่นต่อในวัดค่ะ เฮ้ยทุกคน แล้วพอเดินมาก็มาเจอกับร้านกาแฟในบริเวณวัดค่ะ เดี๋ยวต้องลองชิมกันหน่อยแล้วล่ะค่ะ ยงก็ขอเลือกเป็นเครื่องดื่มเย็นๆนะคะ มาดาวโซดาค่ะ จะได้สร้างความกระปรี้กระเป๋าให้กับตัวเองนะคะ จะได้มีแรงเดินเล่นบริเวณวัดต่ออีกสักพักหนึ่งค่ะ ดื่มเครื่องดื่มเย็นๆแล้วยงจะพาทุกคนมาชมกันกับน้องเคที่นี่ค่ะ เพราะที่นี่นะคะมีฟาร์มจระเข้
เหมือนอยู่เมืองชาละวันเลยอะค่ะ จระเข้ที่นี่ค่อนข้างดุนะ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าดุหรือเปล่า แต่ตอนนี้น้องหลับอยู่ มีการแบบหลับแบบหลับสนิท หลับอ้าปาก นี่ค่ะ
และบริเวณวัดนี้ก็ธรรมชาติสุดๆเลยนะคะ
น้องเยอะมาก
ที่ทุกคนชอบมากราบไหว้นี่ก็คือท่านพ่อท้าวเวสมหาพรหมชินบัญชรค่ะ สวยแล้วก็งดงามมากๆเลย และยงก็ได้ยินเสียงเหมือนเสียงแห่นาคเลยอะค่ะทุกคน ก็เลยคิดว่าเฮ้ยวันนี้เขาจะต้องมีการบวชอุปสมบทแน่ๆเลยอะก็เลยรีบวิ่งมา โอ้โห พอมาถึงนะคะ เขากำลังโยนทานกันพอดีเลยอะค่ะ ก็เลยรีบวิ่งมาเก็บเหรียญโปรยทานนะคะ จากพ่อนาคค่ะ โอ้โห ทุกคนแบบสนุกมากๆเลยอะค่ะ วันนี้นะคะก็เลยถือเป็นความโชคดีนะคะ นอกจากว่าได้มาทำบุญแล้วนะคะ ก็ยังได้มาเห็นประเพณีของชาวพุทธด้วยค่ะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะวันนี้ แล้วดูดิทุกคนสนุกสนานกันเต็มที่เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะพ่อนาคก็เตรียมเหรียญโปรยทานมาเยอะมากๆเลยอะทำให้ทุกคนนะคะสนุกกันใหญ่เลยค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศวัดท่าไม้ที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะยงก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ ที่ตัวเองนะคะได้พาตัวเองมาถึงวัดท่าไม้นะคะ แล้วก็ได้มาชมความงดงามของวัดท่าไม้นะคะ ยังไงก็ฝากให้ทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าผ่านมาที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ ก็แวะมาเที่ยวที่วัดท่าไม้กันต่อได้นะคะ ออกจากวัดท่าไม้นะคะ ยงก็ออกมาหาอะไรกินนะคะ แล้วก็มาเจอกับร้านเนี้ยค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นบรรยากาศที่เราจะต้องมากินข้าวอยู่ในสวนมะพร้าวนะคะ น่ารักสุดๆเลยค่ะ และมื้อนี้นะคะ ยงจะพาทุกคนมากินกับเมนูแซ่บๆกับบรรยากาศสวนมะพร้าวค่ะ และนี่คือเมนูของเรานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะขอกินเป็นอาหารแซ่บๆแก้เลี่ยนกันก่อนเลยค่ะ วันนี้เราจะสั่งอะไรบ้าง ทุกคนมาดูกันนะคะ ว่าจะน่ากินยังไง และแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นเมนูต้มแซ่บ น้ำตก แล้วก็ส้มตำนะคะ เรามาแก้เลี่ยนกันก่อนเลยค่ะทุกคน ยงกำลังหิวเลยค่ะตอนนี้ อ้อร้านนี้ชื่อว่าร้านเจอ้อยนะคะเอ่อร้านเจอ้อยเนี่ยจะมีบรรยากาศที่นั่งกินอยู่บริเวณที่ติดถนนนะคะ หรือว่าใครต้องการบรรยากาศที่เป็นธรรมชาตินะคะ เขาก็จะมีซุ้มอยู่ในสวนมะพร้าวเนี่ยค่ะ จะบอกว่าอาหารที่นี่นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ และทานอาหารพร้อมกับบรรยากาศดีๆแบบนี้ยงอยากให้ทุกคนลองมาเที่ยวที่จังหวัดสมุทรสาครดูนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ และทริปนี้นะคะ ยงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่คอยติดตามและเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับยงด้วยนะคะ ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับยงในครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ